หวัดดีจ้าเพื่อนๆทุกคนค่ะมื้อนี้สาวลาวจะพามาตำส้มตำเนาะจ้ะ ด้วยน้ำส้มตำของเฮาเนาะจ้ะ น้ำส้มตำออนซอนจ้ะพี่น้อง นี่สาวลาวใส่มะเขือเทศมะเขือเลนลงไปจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็บ่ต้องปรุงอหย่างเลยพี่น้องเลยเทน้ำส้มตำลงไปเลยค่ะ มื้อนี้สาวลาวใส่กระปูนำพี่น้อง ตำกันเลยจ้า หิวข้าวแห้งๆพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้กินกับอันหน้ากากหมูหรือว่าหูหมูเด้อพี่น้องพี่น้องทุกคน เอาไปอบแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำส้มตำของเฮาสีสันเป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้า น้ำส้มตำออนซอนจ้าพี่น้อง มีหมากกระถินนำมีไข่ต้มนะคะ ถั่วฝักยาว ผักบุ้งกระถินพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า นี่ย่างเสร็จเรียบร้อยอบนะคะ ใส่เตาอบเอาค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า นี่กระติบฉุกเฉินของเราจ้า <laughs> กระติบประมาณนี้นะคะ พอดีเอานั้นไปล้างก่อนนะคะทุกคน
สบายดีเพื่อนพี่น้องมานี่มากินตำบักหุ่งกับ ปิ้ง ปิ้งหน้ากากหมูพี่น้อง
กระถิน โอ้
นี่หน้ากากหมูเด้อ บางคนอาจจะบ่เคยเห็นบ่เคยหู้บางคนก็เคยหู้กะไม่ไป นี่ตำบักหุ่งเผ็ดๆมากินไข่ต้มน้ำพี่น้องมามามาเร็วแล้ว ลงมือแล้วกินข้าวแล้ว มาเอาก่อนกันบอก
อากาศดีจ้ะพี่น้องฝนบ่ตกมื้อนี้
อืม
มีผักบุ้งมีมักถั่วพี่น้อง มีถั่วบ้านเราเอง
อืม
จานเริ่มเทิมเลยจ้ะ อืมตำหงแซ่บแซ่บ ตำด้วยน้ำหงอัน น้ำส้มตำออนซอนจ้ะ
แซ่บแซ่บ ลองมากระทินมาเลย อืม
อาหารบ้านๆแซ่บแซ่บพี่น้อง งงหลาย
ฝนก็เช้าตกยุงลายหลาย มันคือจะมียุง
อืมแซ่บมากระถินเลยหวาน แบบแกก็มีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเช้านำกันจ้ะพี่น้อง ไข่ต้มไปสี่หน่วย หมักกระถินจ้ะ อืม อืม อืมก็ทำเลย กระถิน พรรีบมาเร็ว กินส้มตำกับอาเร็ว พรรีบไปอยู่ลพบุรีแล้วจ้ะ
รับของแล้วบอก อ๋อบอก
ไม่รู้ ด้านข้างก็ลูกเจี๊ยบจ้ะพี่น้อง มีแต่ไก่
นางยง
ยังไหมอ่ะ ช่วงนี้หยงไม่ร้องแล้วเนี่ย ไม่ติดสัตว์แล้วหรอ พี่น้องเอ้ย ขอถามทุกคนหน่อยเด้อ <laughs> แมวอ่ะ ทำมันแล้วอ่ะทำไมมันยังติดสัตว์อยู่อ่ะ ใครรู้ช่วยช่วยตอบด้วยเด้อพี่น้อง ป้าถูกอิ่มแห้งพี่น้องเอ้ย
เผ็ดแล้วเนาะ เผ็ดแล้ว
อืม
ข้าวก็ฮ้อน ตำหุ่งก็เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง
อ่ะ ลองเบิ่งก่อน ไข่ลูกชายแกะให้เนี่ยเป็นยังไงโอ้ แดงเลยพี่น้องเอ้ย อืมอร่อย อืม โอเคพี่น้องจ๋า
อืมทำเนี่ย
ยาวไปแล้วจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาหาเอ้ยเข้ามาดูจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเริ่ม <laughs> ยาวไปแล้วโอเคกินโบเบิร์ตซ้ำพี่น้องเลย โอเคขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยจ้า สบายดี
สบายดี
ปิดไหมเจ้า